สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตุนก็จะมาบอก สาม ไอเทมเด็ดจากทางแบรนด์ Mesané นะคะ ที่เสริมเสน่ห์ให้เราได้อย่างไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวาย แล้วก็ดีต่อผิวหน้ามากๆเลยค่ะ และลุคในวันนี้นะคะที่เราจะแต่งก็คือ Everyday look นั่นเองค่ะ จะเป็นลุคที่แต่งง่ายๆ สบายๆ ชิลๆ ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า สาม ไอเทมนั้นจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มกันที่ไอเทมเด็ดตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยน้องบาล์มซีลเลอร์นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าน้องเนี่ยมีคุณสมบัติเยอะมากๆ five in one ในตลับเดียวเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นทั้งแป้งรองพื้นคอนซีลเลอร์กันแดดแล้วก็ beauty balm ค่ะ ที่ตูนใช้เนี่ยเป็นสี ศูนย์สอง นะคะ หรือว่าผ่องใสนั่นเองค่ะนำตัวพัฟที่แถมมาในกล่องอะค่ะ ไปชุบน้ำบีบให้หมาดเนาะ ก็จะช่วยให้แบบว่าหน้ามันกริบขึ้นแบบไม่เป็นคราบอะไรอย่างนี้นะคะ
พัฟของทางแบรนด์เนี่ยเป็นพัฟ anti-bacteria เลยนะคะทุกคน แล้วก็ยังนิ่มสุดๆเลย
วิธีใช้นะคะ ก็วนเบาๆนะคะ ประมาณ แปดถึงยี่สิบ วิ ตูนอะชอบแบบเนื้อนุ่มๆใช่ไหม ตูนก็จะวนนานหน่อย ก็จะวนวนวนอย่างนี้เลย แล้วก็แต้มห้าจุดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ตัวฟองน้ำของเขานะคะ ค่อยๆแบบกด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 นะ จากที่ใช้มาสักพักนะคะ ก็คือไม่แพ้เลย ปกติเป็นคนแพ้ง่ายมากๆ ใช้แล้วเย็นสบายหน้ามากด้วย ที่สำคัญไม่มีสิวอุดตันขึ้นด้วยค่ะ ทุกคนจะบอกว่ายิ่ง tap แบบแน่นเท่าไหร่อ่ะ แบบ คือไม่ต้องตบนะ แค่ tap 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 คือมันจะช่วยแบบว่าทำให้ติดผิวมากขึ้น แล้วก็ทำให้ไม่ค่อยติดแมสนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าหน้ามัน glow มาก คือครบจบในตลับเดียวจริงๆ นี่นะคะ ตูนก็กำลังจะใช้น้องเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ปิดใต้ตาเนาะ เพราะว่าตาดำมาก ก็เสร็จแล้วนะคะกับผิวตอนนี้ก็คืองานผิวมากๆนะคะ ชอบมาก ค่ะต่อมานะคะ เราก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยน้องสามเกลอนะคะ ไอเทมเด็ดตัวที่สองนั่นเองก็คือบอกเลยนะคะว่าสีน่ารักมาก แบบน่ารักจริงๆอ่ะทุกคน แล้วก็แบบเนื้อนุ่มมาก คือเกลี่ยง่ายมากๆอ่ะ อยากให้ดู นี่ ไง สีแบบแน่นมาก เป็น three in one นะคะ ก็คือทาให้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากเลยนะ คือครบมากๆเลย นี่เราก็จะมาทาแก้มมันก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ tap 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 ไปเลยนะคะ ทุกคนดู น่ารักไหม น่ารักมาก แล้วก็เอามาทาตาต่อนะคะ ทาปากนะคะ ต่อมานะคะก็คือน้องต้องมนนั่นเองค่ะ ที่จะเนรมิตตาของคุณให้สวยเหมือนต้องมนสะกดเลยค่ะ จะมีทั้งเป็น brow liner นะคะ แล้วก็ eyeliner นะคะ ตูนเนี่ยจะชอบเอา brow liner นะคะ มาทำ dolly eye ค่ะใต้ตา โดยที่จะใช้ตรงที่เป็นหัวแหลมๆนะคะ เห็นไหมว่ามันจะมีแบบ คือเขาจะทำเป็นสามเหลี่ยมทุกคน มันก็จะมีด้านหัวแหลมๆลงมานิดนึง แล้วก็ใช้ตรงนั้นแหละค่ะ ในการทำเป็นเงาเนาะ ให้ดูมีแบบ เออใต้ตาอะไรอย่างงี้น่ารักน่ารักกรุบกริบกรุบกริบอะไรอย่างนี้แล้วก็จะแบบนิดนึงค่ะ แล้วก็จะบอกว่ามันไม่ได้ดีแค่นั้นทุกคนมันสามารถเอามาแบบ นี่ตัวใช้อย่างนี้นะคะ เพื่อคัด แบบว่าทำให้แบบทำให้จมูกมันพุ่งได้นะคะ เติมนิดหน่อยก็พอ แล้วก็หัวอีกฝั่งหนึ่งของต้องมนนะคะ ก็จะเป็นอายไลเนอร์ทุกคน เส้นเขาคือคมมาก คือคมกริบเลยอะตูนชอบมากตัวนี้คือมันทำให้การเขียนอายไลเนอร์มันง่ายขึ้นแบบง่ายขึ้นมากๆนะคะ คือตูนจะกรีดเส้นบางๆนะ ชอบกรีดเส้นบางๆ เส้นบางๆนี่นะคะ ก็ประมาณนี้ จะบอกว่าทั้งตัว brow liner แล้วก็อายไลเนอร์เขาเนี่ย กันน้ำกันเหงื่อดีมากอะทุกคน เขียนง่ายมาก ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ Everyday look ของตูนนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่ามีไอเทมแค่ สาม อย่างเท่านั้นเอง ก็สามารถเสริมลุคให้สุดปังได้แล้ว ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมไปตามกันนะคะ บ๊ายบาย